เอาละ
อันนี้โรงทานนำมาแต่ไสครับ
ถ้าหลวงปู่จะมาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม หลวงปู่จะเอาสถานที่ใดวิเวกในการภาวนา ในครั้งนั้นพอหลวงปู่ก็ไม่พูดอะไรก็เลยบอกว่า
อ๋อ
ให้อาจารย์
โรงทาน
ปราโมทพาขับรถดูไปเรื่อยๆถ้าถึงจุดที่พอใจหลวงปู่ท่านจะบอกเอง
ป๊อบ อิหยังล่ะ ผ่อนชัย
ปรากฏว่าในสมัยนั้นคุณครูปราโมทมีรถตู้โฟล์คสีเขียวเก่าๆ ซึ่งเป็นรถว่าองค์หลวงปู่ชนะขับรถเอง บางคนบางท่านได้ยินมาแบบนั้น แต่หาใช่ไหม เพราะมี อาจารย์ปราโมทขับฝั่งซ้ายมือ จนได้ไปดูที่นาหลายที่ จนไปค้นพบที่ป่าช้าหรือที่เขาเรียกว่าที่สาธารณประโยชน์ วัดโนนบางกือ ที่หลวงปู่ได้
อ๋อจะมีเนย
บอก เมื่อบุกเบิกทางเข้าไปจากป่าโมกใช้ไม้ตี
เอาเนยใส่ก่อน แล้วก็ เอาน้ำมันพืชใส
พวกเศษใบไม้ทำเป็นหนทาง
่
ให้กับองค์หลวงปู่เดินเข้าไป
วันนี้
เมื่อหลวงปู่ชนะเดินไปถึงกลางป่าที่โนนมะกือ ก็เห็นว่าตรงนี้แหละควรจะเป็นสถานที่ในการวิเวกขององค์ท่าน
อันนี้เป็น ในข้าวโพดบ่ครับ
องค์ท่านก็เลยบอกว่าให้หาแค่
แม่นบ่ ฮะ โอ้เป็นในข้าวโพด
มาตั้งตรงนี้เราจะมาปักกลดและก็ภาวนาอยู่
อันนี้ไหมครับ น้ำตาล
จนกระทั่งความเล่าลือถึงหูคณะลูกศิษย์ชาวบ้าน
อ๋อ
ต่างก็พากันไปอุปถัมภ์อุปถากหลวงปู่ ท่านจะพาญาติโยมเนี่ยฝึกปฏิบัติ โดยการนั่งภาวนาเดินจงกรมสวดมนต์ทุกคืนจนถึงตีหนึ่ง คนโยมที่เคยอยู่ใกล้ชิดหลวงปู่ชนะจะเห็นได้ว่า
เอาน้ำมันมาใส่หม่องกลางๆมันนะ
องค์ท่านจะเป็น
เวลามันสิบัง
รูปที่เคร่งครัด
เอา
ในข้อวัดอย่างมาก โดยเฉพาะดับสันดานกิเลสในจิตใจของคนนั่นเอง เวลาสวดมนต์ไปสวดมนต์ไป ญาติโยมส่วนหนึ่ง ก็มีการหลับ
เขาเจ้าเอิ้นข้าวโพดอิหยังครับ
ง่วงเหงาหานอน
ข้าวคั่ว
องค์หลวงปู่ท่าน
ข้าวควงบ่
ก็ไม่อยากให้ตกในกิเลสคือความง่วงเหงาหานอน
ก่อน
บางทีท่านก็จะโยนตะโกนใส่โยมบ้างหลายคนท่านเห็นคงอาจจะเคยได้โดนตะโกน
โอ้ป๊อปคอร์น อ๋อข้าวโพดอบเนย อ๋อ
บางทีโยมเนี่ยนั่งหลับไป
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็สิแตกเป็นฟองเลยเนาะ
องค์หลวงปู่ท่านก็จะ
ตัวนึงมันเม็ดใหญ่
เอาน้ำเนี่ยเทใส่ขันกับผู้เรา ทาใส่โยมให้ตื่น จนคนแถวนั้นเกิดความศรัทธาในข้อวัดปฏิบัติของหลวงปู่อยู่ตลอดเวลา
โอ้เรียงคิวเลยครับโรงทานวัดถ้ำพวง
นี่แหละด้วยศรัทธาเหล่านี้จึงทำให้บรรดาศิษยานุศิษย์ทั่วสารทิศ เดินทางมากราบสรีระสังขารบำเพ็ญกุศลหลวงปู่นั้น
เสียงแตกก็แปลว่าแปลแล้วทางใน
ท่านตักเตือนให้เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทให้ดูเวทนาที่มันเกิดขึ้นดูสังขาร
โอ้หมอนั่นแตกก่อน หมอ อ๋อหมอนั่นว่าให้แตก
เหมือนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าพยธรรมมาสังขาราปมาเดนะสัมปาเดถะ
เจ้าก็อย่ารีบเร่งหลาย
พระพุทธองค์ได้ตรัส พุทธภาษิตอย่างโอ วยธรรมมาสังขาราอัปปาเดนะสัมปาเดถาติแปลความเรียว่า
ก็แตกแล้ว
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายวันนี้
ภาษาบ้านข้อยเอิ้นข้าวตอกแตก
สังขารของเรามีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอจงอย่าความ ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นั่นแหละเพราะฉะนั้น วันนี้เราก็อย่าได้ประมาทในการทำบุญ ดูอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อยามแก่เจ็บตายหมายพึ่งใคร เมื่อยามถึงจิตหายวอดวายเมื่อสิ้น มีใครเล่าห่วงหาเป็นอาจิน ถึงทรัพย์สินสินค่า สินค่าไม่ปราณี ตัวคนเดียวมาคนเดียวช่างเกี่ยวกิจมีจากมิตรคนรักเพื่อศักดิ์ศรี เพื่อนชั่วคราวคบหาเอื้ออารี ไม่กี่ปีจะพรากไปจากกัน บุญกุศลเพื่อนแท้ นั้นแน่นักเป็นเพื่อนรักทุกทางช่วยสร้างสรรค์ ตามคุ้มครองเราคืนทุกคืนวัน
โอ้เรียงคิว
ผูกสัมพันธ์เป็นญาติชาติไป เพราะฉะนั้น เรามาสร้างบุญตามธรรมของหลวงปู่เถิดมาสร้างคุณงามความดีมีศีลสมาธิปัญญา เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรียนหน่อยว่า ในงานพระราชทานเพลิงศพของท่านพระครูภาวนาสาธุกิจ
ลงทานลงทาน
ธนะปุตตพระราโม ก็จะมีพระเดชพระคุณผู้เป็นเจ้าคณะภาคก็คือพระเดชพระคุณพระเทพวชิรมุนี เจ้าคณะภาค8ที่ปกครองในจังหวัด สกลนคร บึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูเลย และก็จังหวัดอุดรธานี ที่จะเดินทางมาร่วมในการประกอบพิธีและก็มี พระเดชพระคุณผู้เป็นเจ้าคณะจังหวัดหลายรูป